กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไป วันนี้เราจะพากันไป กิน ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ วันนี้เอาตัวเล็กไป ตัวใหญ่จอด <laughs> ไปกันครับ Let's go. ก๋วยเตี๋ยวหมดยังครับ เอา เอาเส้น เส้นมาม่าแล้วกันครับ เอา หอม
โอ้มีกล้องอะไรน่ารักจังเลย
<laughs>
เล็กนิดเดียวก็ใช้ได้หมดเลยกล้อง
ครับ action cam
สมัย คิดเดี๋ยวโอ้ นี่ไปอยู่นู่นแล้วไปยังไงลูก
รอประกาศผลสอบวันที่หกครับ
อืมว่า ว่าได้อยู่
วันที่หกนี่นะครับตา
อืม ดีแล้วลูกดีแล้วเก่งมาก
ไม่รู้จะติดไหมดอก
อืม ติดแน่นอน อุ้ยอายเขาดิ
ไปครับแต่ตา
เดี๋ยวใส่ให้จบก่อนนะ
ครับ
น้ำอะไรลูก
น้ำธรรมดาก็ได้ครับ
น้ำธรรมดานะ อุ้ยน้ำตก
ไม่เป็นไรครับ
ไปแล้ว อืม อ่ะโตเกียวบ้านยายแป้น
นี่เสร็จแล้ว
โอเค มีสามสิบ อ้าวอ้าวแล้ว เปรี้ยวกว่าวันนั้นไหม นุก
กินเยอะที่เจอ ข้าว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  ข้าว ข้าวอยู่นู่น เพื่อนนะเพื่อนฮ่าฮ่าไปด้วย เพื่อน อืม
อ้าวค่ะน้ำมะนาวนะคะ
ไป ออกมา ออกมาแบบ ออกมา พอแล้วพอแล้ว เอาอะไรเอาติมอีกไหม ไปจะเอาอะจะไปอาบน้ำกินเสร็จก็ไปอาบน้ำ
คำสุดท้ายครับคุณผู้ชม หมดเกลี้ยง เอาอะไรดี คิดนะครับ คงไม่พ้นเรียง นี่ จ่ายเงินป้าเรากลับกัน ตา สิบบาทครับ
ครับผม
ครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อร่อยครับ อิ่มครับ จุกเลย <laughs> ไปกลับบ้านกัน ข้างหน้าเป็นวัดครับ Let's go ลืมลืมกุญแจ แรง ไป Let's go ไปเลยกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วนะฮะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์และกด ซับสไครบ์ กับช่องเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย